สวัสดีครับ The GYM Co ครับ วันนี้เราจะมารีวิวแผ่น BUMPER PLATE IVADE ตัวนี้นะครับ มีทั้งหมด ห้า ขนาด วันนี้ผมเอามาโชว์ให้ดูนะครับ สาม ขนาด มีขนาดตั้งแต่ ห้า ถึง ยี่สิบห้า กิโลกรัมนะครับ BUMPER PLATE นะครับ ด้วยชื่อของมันสามารถ bump ลงกับพื้นได้นะครับ เหมาะสำหรับพวกเล่น dead ผมให้ดู ห้า กิโล สิบ กิโล สิบห้า กิโล แต่ละอันนะฮะ มีสีที่แตกต่างกัน วัสดุตัวนี้นะครับ เป็นยางอย่างดีเลยนะครับผม และก็มีจุดขาวๆนะครับ ห้า กิโลนี่จะเป็นจุดขาวนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ส่วนตัว สิบ กิโลอย่างเงี้ยครับ เป็นจุดเขียว สิบห้า กิโลนะครับ เป็นจุดเหลือง แล้วก็จะมีจุดน้ำเงิน แล้วก็จุดแดงอีกนะครับ ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ ความหนาของมันนะครับ เหมาะสำหรับการเล่น deadlift มากๆเลยนะครับ สังเกตดูขนาดไม่เท่ากันนะครับ แต่ว่าเป็นไซส์มาตรฐานนะครับ ตัวนี้แนะนำจริงๆ ทรงก็สวยนะครับ มีตัวเลขบอกอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขกิโลตรงนี้นะครับ หรือว่าตัวเลขปอนด์ตรงนี้ครับอ่าอย่างตัวนี้ครับ เป็นแผ่น สิบ กิโลดีไซน์สวยนะครับ มาตรฐานนะครับ ตัวนี้ขายดีมากๆนะครับ เป็นที่นิยมมากๆ ครบชุดจริงๆ จะมี ห้า ขนาดนะครับ ห้า กิโล สิบ กิโล สิบห้า กิโล ยี่สิบ กิโล และ ยี่สิบห้า กิโลนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ทาง inbox นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ